หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรี คุณเศรษฐาทวีสินเดินทางกลับจากนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะคะในการประชุมสมัชชาใหญ่ของสหประชาชาติครั้งที่ 78 ก็ได้มีการเปิดโต๊ะแถลงข่าวเลยนะคะ มีการตอบคำถามนักข่าวหลายประเด็นเลยค่ะ ว่าที่ไปในครั้งนี้ตกลงว่าได้ผลงานอะไรมาเป็นชิ้นเป็นอันบ้าง สุดท้ายคุณเศรษฐานะคะก็บอกว่าสิ่งที่ไปเจรจามา ความน่าสนใจก็คือจะมีการดึงดูดนักลงทุน บริษัทใหญ่ๆ มาลงทุนเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมกับภาคการเงิน ซึ่งให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เนื่องจากว่าคุณเศรษฐาเองเนี่ยนะคะ ก็นั่งในเก้าอี้ว่าการการคลังด้วยค่ะคือคุณเศรษฐาทวีสินหลังจากที่ landing ลงสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิเนี่ยนะคะ ก็เนี่ยคือแถลงข่าวทันทีเลย เพื่อตอบคำถามนักข่าวว่าที่เดินทางไปทั้งหมดเนี่ยกับการประชุมของ UN คือไปเจรจาอะไรยังไงบ้าง
ครับ
คือก่อนแรกเนี่ยนะคะ คุณเศรษฐาก็ขอบคุณทั้งกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆ ที่มาช่วยสนับสนุนทำให้ภารกิจนี้เนี่ยค่ะบรรลุผลไปได้ด้วยดี สิ่งสำคัญก็คือว่าได้พบปะกับบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกไม่ว่าจะเป็น Tesla Microsoft Google Citibank นะคะ JP Morgan Goldman Sachs แล้วก็ Estee Lauder ซึ่งบริษัทเหล่านี้พอพูดคุยแล้วเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าสนใจมาลงทุนอันนี้คือภาพที่ไปเจอกับทาง Tesla แล้วก็มีเขาเรียกว่าบริษัทยักษ์ใหญ่อีกหลายบริษัทเลยนะคะ
ครับ
สนใจมาลงทุนในประเทศไทย โดยคุณเศรษฐาก็เหมือนกับเป็นการบอกนักลงทุนว่าตอนนี้ประเทศไทยพร้อมแล้วนะ เรามีรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยพร้อมแล้ว ซึ่งสิ่งที่คุณเศรษฐาบอกว่าหวังว่าในปีนี้เนี่ยจะทำให้สำเร็จก็คือว่าจะมีการได้เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของนครนิวยอร์กสักหนึ่งบริษัท มันจะมีภาพหนึ่งด้วยนะคะที่คุณเศรษฐาเนี่ยไปสั่นกระดิ่งนี่ไง
ครับ
นะที่ Wall Street นะคะ
และคุณเศรษฐาก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีพื้นฐานเป็นนักธุรกิจมาก่อนการไปเจรจากับบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกที่เป็นนักธุรกิจเหมือนกันเนี่ยก็น่าจะเป็นไปง่ายขึ้น
ค่ะ คือภาพนี้ต้องบอกว่าเป็นสัญลักษณ์บอกเลยนะคะ ว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเหมือนเปิดแล้ว และพร้อมที่จะนำบริษัทของไทยเนี่ยไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นครนิวยอร์กเพื่อให้ประเทศไทยมีเศรษฐกิจที่เติบโตขึ้นนะคะ นอกจากนี้ในฝั่งของกีฬาบ้าง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะคะ ให้ความสำคัญก็คือการพัฒนาเยาวชนไทย แล้วก็ฟุตบอลไทยไปพบปะกับประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่ามีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกที่อาเซียนในปี 2032 หรือว่าอีก 9 ปีข้างหน้าคือเรื่องนี้พอพูดคุยกันไปเสร็จปุ๊บก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะทำซึ่งเราเองก็อยากได้การสนับสนุนจากฟีฟ่านะคะให้ช่วยดูฟุตบอลที่ตั้งแต่รากหญ้ามาเลย
ครับ
คือจากเดิมเนี่ยฟีฟ่าเคยให้การสนับสนุนปีละ 250,000 เหรียญต่อปี แต่ว่าตอนนี้เป็นปีละประมาณสัก 2 ล้านเหรียญละ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนเงินมากๆ แล้วเราก็คาดหวังว่าอย่างน้อยที่สุดงบประมาณตรงนี้เนี่ยน่าจะนำมาพัฒนาเด็กและเยาวชนไทยจำนวนหนึ่งได้ แต่เราเนี่ยจะได้งบตรงนั้นได้อย่างไรก็เป็นเรื่องที่ทางสมาคมฟุตบอลไทย หรือว่าวงการฟุตบอลไทยจะต้องทำโครงการไปด้วยนะคะ
ครับนอกจากเรื่องของการลงทุนแล้วก็เรื่องของการพัฒนาด้านกีฬาแล้ว คุณเศรษฐาบอกต่อว่าธีมของการประชุม UN ในปีนี้ก็คือเรื่องการพัฒนาเพื่อความยั่งยืน โดยประเทศกว่า 190 ประเทศที่เข้าร่วมประชุมครั้งนี้ มีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับที่เห็นว่าควรจะมีการพัฒนาอย่างยั่งยืน รวมไปถึงเรื่องของภาวะโลกร้อน ซึ่งคุณเศรษฐาก็ได้ประกาศไปนะครับว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่โลกร้อนแล้ว แต่ว่าเป็นโลกเดือดที่ทุกประเทศจะต้องให้ความสำคัญ
ค่ะ
ตลอดจนเรื่องของสิทธิมนุษยชน แล้วก็ถ้าหากว่ามีเรื่องของสงครามระหว่างประเทศขึ้นมานะครับ ก็จะทำให้มีปัญหาผู้อพยพผู้ลี้ภัย ตรงนี้ประเทศไทยก็บอกว่าจะให้ความเป็นธรรม แล้วก็มีการประกาศจุดยืนนะครับบนเวทีการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติด้วยว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งยึดมั่นแล้วก็ช่วยผลักดันให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศและการดำเนินเศรษฐกิจแบบพอเพียง ผู้สื่อข่าวถามต่อนะครับว่าต่างประเทศที่จะมาลงทุนในประเทศไทยมีความกังวลกับสถานการณ์ในประเทศหรือว่ามีอุปสรรคอะไรอย่างอื่นหรือเปล่าคุณเศรษฐาก็ตอบว่าตอนนี้ความกังวลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หายไปเยอะแล้วและคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาแต่ก็อาจจะมีเรื่องกฎหมายบางข้อแล้วก็การอำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจที่อาจจะต้องปรับปรุงบ้างซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในการประชุมทั้ง BOI และกระทรวงการต่างประเทศก็ไปช่วยกันขยายความนะครับว่าเราจะพร้อมสำหรับการรับการลงทุน แล้วก็พร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นอะไรได้บ้างซึ่งอะไรที่สามารถทำได้ก่อนก็จะทำก่อนอะไรที่ต้องแก้ไขกฎกติกาก็จะมาพิจารณาดูความเหมาะสมกันอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ธุรกิจอะไรนะคะที่บริษัทต่างชาติเขาให้ความสนใจในการลงทุนมากที่สุดก็อย่างเทสลาก็คือเป็นเรื่องของการเปิดโรงงานเนี่ยนะคะรถที่เกี่ยวกับรถยนต์ EV นะคะ Microsoft เขาก็ดูเรื่องของ Data Center ซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าเขาเลือกประเทศไทยนะเป็นฐานตรง Data Center ก็ถือว่าใช้เม็ดเงินในการลงทุนที่สูงมากๆเลยนะคะส่วนอุปสรรคในการลงทุนนักข่าวก็ถามต่อก็บอกว่าไม่ได้มีเรื่องอะไรเป็นพิเศษตรงนี้ก็เป็นกฎมาตรฐานอยู่แล้วนะคะคุณเศรษฐาบอกอย่างนี้ว่าภารกิจในการที่จะเยือนต่างประเทศเนี่ยยังไม่หมดนะอย่างเดือนหน้าก็จะไปที่จีนเดือนพฤศจิกายนก็จะเดินทางไปประชุมความร่วมมือนะคะทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือว่าเอเปกนะแล้วก็ไปที่เมืองซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกาก็จะมีการนัดหมายพูดคุยนะคะกับอีกหลายบริษัทเลยค่ะคุณเศรษฐาบอกว่าในครั้งนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่คิดว่าเป็นภาคสำคัญที่จะมาส่งเสริมเศรษฐกิจไทยก็คือเรื่องของภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ภาคการเงินนั่นเองนะคะนี่นะคะก็เป็นบทสรุปนะคะจากคุณเศรษฐาทวีสินที่มา ตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะไม่ใช่ตั้งโต๊ะสิยืนแถลงข่าวเลยทีเดียวตอบคำถามผู้สื่อข่าวทุกคำถามเลยเพราะว่าผู้สื่อข่าวเขาอยากรู้ไงคะไปนานขนาดนี้ไปพบปะการประชุมที่สำคัญจุดยืนของประเทศไทยในเวทีต่างประเทศหรือว่าบทบาทประเทศไทยนี่นะคะในเวทีระหว่างประเทศมันค่อนข้างที่จะลดหายลงครั้งนี้ได้ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนคุณผู้ชมลองฟังแล้วเนี่ยก็ลองพิจารณาดูกันละกันค่ะ
ครับ ครับ ครับก็ได้ไปพบกับผู้นำหลายประเทศแล้วก็ผู้นำทางธุรกิจหลายบริษัทด้วยก็น่าจะช่วยเรียกความเชื่อมั่นนะครับจากต่างชาติให้กับประเทศไทยได้เยอะเลยครับ
ค่ะ